สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวรถยกนะครับก็คือเกิดนะฮะอาการรถดับสตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับวันนี้มาดูงานที่ไบเทคนะครับก็เลยลองหาเบอร์ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับแล้วก็ได้พี่คนนี้มารอรถประมาณ สามสิบ นาทีนะครับระหว่างนั้นก็ไปนั่งที่คาเฟ่อะไรใกล้ๆก่อนนะครับพอรถมาแล้วเดี๋ยวเจอกันด้านในที่จอดรถนะครับเขาก็จะเอาตัวสไลด์มาแบบนี้นะครับสไลด์ลงมาเลย แล้วก็จะมีตัวที่พันกับล้อรถด้านหน้านะครับสองข้าง เดี๋ยวเขาจะพันล้อแล้วเราก็ขึ้นไปนั่งบนรถได้นะครับ หรือว่านั่งข้างหน้ากับพี่เขาก็ได้ แต่ว่าตรงที่นั่งคนขับเนี่ยจะมีที่นั่งเดียวนะครับ มีตัวโยงนะครับที่ดึงรถขึ้นไป แล้วก็มีตัวล็อกล้อข้างหน้าด้วยนะครับพอดีวันนี้มากับคุณแม่นะครับก็เลยนั่งอยู่ในรถด้วยกันสองคนนะครับ แล้วเขาก็จะ อ่าสไลด์รถขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นทางด่วน ไปจอดในที่ที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอู่ก็ได้ เป็นที่พักหรือว่าเป็นคอนโด หรือว่าเป็นบ้านพักอะไรอย่างเงี้ยครับ เผื่อว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่าซ่อมตามอาการอื่นๆได้นะครับผม นี่ครับ บริการดีครับ รวดเร็ว คนขับรถสุภาพนะครับ แนะนำเลย เดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะฮะแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนรถดับไม่ต้องตกใจไป มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะครับ บ๊ายบาย